มึงเอาผู้ใดมาซิดเบ็ดกูนี่
เอามาดามคือว่าสานะมาดาม
แลมโบ้มาแต่ไสอีก กูบ่ฮู้ว่าแลมโบ้แลมเบอร์ดอก
มันบ่ได้เด้นี่
บ่ ก็เพิ่นบอกว่าสาเพิ่นแหม
สาเพิ่นจังได๋ สูขึ้นมา ฮู้บ่สางกูนี่มันปล่อยปลากี่ชนิดแล้วนี่
โอ้ย
เอาปลาคือว่าปลาหวงแท้
ก็คือสิขี้แพงแท้ ก็แบ่งปันกันกินตั๊วนะ
แบ่งปัน มึงสูอยากกินติ
เอา
ไปกินเฮือนผู้ใหญ่บ้านไป ไป สูขึ้นมา เฮ้ย กูบอกให้มึงเซาก็เซาเดี๋ยวนี้นะ
มา ข้อยสิพาเจ้าไปตกเบ็ด
คือพามาลอดหนาบักจอกบักจับเถอะเดี๋ยวนี้ คือว่าฟ้องเขาดีๆ มันก็มีอยู่ดีนะพุ่นน่ะ
บ่ ข้อยอยากพาเจ้ามาทางนี้แล้วเป็นหยัง
เออ เอาทางนี้กับทางนี้
สระบ้านข่อยปลาหลาย
โอ้ หลาย เจ้าเดี๋ยวนี้
เว้ย ว้าย ไป
ดีปลาคออยู่บ่ สวบป๊อบๆ ได้บ่
ปลาคอตัวละ 2 โลพุ่น
ว้าย 2 โลได้บ่
ตัวละ 2 โล
ใจเบิ่งกันนะ มันสิมีปลาอีหลีอยู่บ่
ลองมึง
ไอ้
สระข่อยนี่ล่ะ เจ้าบ่ต้องเกรงใจเด้อ
บ่ต้องเกรงใจแม่นบ่
เออ เอาเลย
เอาขึ้นมาเลยแม่นบ่
แม่น เอามาให้ข่อยกินนำ
เออ มา
เจ้าซิดดีๆ เลยเจ้า
ป๋า
โอ้ สวัสดีค่ะป๋า
มาจากอุดร
มาจากอุดร
หิวข้าว
หิวข้าวเฮ็ดจังได๋บาด
อยากกินปลาคอใหญ่
ห่วย บ่ยากเด้บ่าวอุดร
แม่นบ่
สางเฮามันปลามีทุกชนิดเลยเด้ หลายครับ เออ หลายแฮง ตัวอยากกินปลาหยัง
ปลาคอนี่แหละป๋า
เผาก็สิแซ่บกับตำบักหุ่ง
แม่น
แม่นบ่
แซ่บป๋า ที่ใส่ละสาป๋า
แต่ว่าเฮาบ่ค่อยนี่หว่า บ่ต้องนี่ดอก บ่าวอุดรเฮาเลี้ยงแหม
เลี้ยง
เออ
คือว่าจั่งซั่น
ปลาเลี้ยงว่าซั่น
ปลาเลี้ยงเฮาอุตส่าห์เนาะสาวเนาะ เอามาตั้งหลายเลย พอปล่อยมันบ่ต้องนี่ดอก มันสงสารมันไป
เฮ้ย พาไปเอาเนี่ย
หิว หนูหิวข้าวแม่ หนูมาแต่ไกลแม่
อยู่ในบ้านเขาก็ได้ขายข้าวผัดบ่ลูก ขายเนาะ กินข้าวผัดเป็นหยัง
ปลาคอนี่ล่ะ
จะกินปลาเผาไหมป๋า
ปลาเผานี่ล่ะ
ตำบักหุ่งก็สิแซ่บ
แม่น
ก็อยากกินปลาเผา
ก็ท้องห้องโกโก้เลยเนี่ย
ไปให้จักสองตัวสามตัวก็พอเด้ บ่ต้องเอาหลาย
เอาบ่เป็นหยัง เอา
บ่ต้องเอาหลายเด้ แม่
นี่บ่หลายก็ได้ป๋า
เออ
เอาพอกินก็ได้ดอก
เลี้ยง เขาเลี้ยงหลายอยู่เด้ บ่าวอุดร
หลายอยู่บ่
เออ เขาเลี้ยงปลานี่บ่ต้องเว้าถึงเลย
ปลาเลี้ยงบ่คะ
เอ้า คือว่าขี้ถี่ป๋า ผู้ใดนั่น
เอ้า เขาคือซิดแล้ว
บักใดมันมาให้ซิดปลาอันสางกูนี่ เฮ้ย
เอ้ย
อีมาดามมึงมาหยังนี่ มึงเอาผู้ใดมาซิดเบ็ดกูนี่
เอามาดามคือว่าสานะมาดาม
แลมโบ้มาแต่ไสอีก กูบ่ฮู้ว่าแลมโบ้แลมเบอร์ดอก
มันบ่ได้เด้นี่
บ่ ก็เพิ่นบอกว่าสาเพิ่นแหม
สาเพิ่นจังได๋ สูขึ้นมา ฮู้บ่สางกูนี่มันปล่อยปลากี่ชนิดแล้วนี่
โอ้ย
เอาปลาคือว่าปลาหวงแท้
ก็คือสิขี้แพงแท้ ก็แบ่งปันกันกินตั๊วนะ
แบ่งปัน มึงสูอยากกินติ
เอา
ไปกินเฮือนผู้ใหญ่บ้านไป ไป สูขึ้นมา เฮ้ย กูบอกให้มึงเซาก็เซาเดี๋ยวนี้นะ
เอา เอา เอา
มึงเซาเดี๋ยวก็เซาเดี๋ยว มึงเป็นหยัง กูบอกมึงหยุด มึงหยุดเดี๋ยวนี้ มึงมาซิดเบ็ดของกูอีหยัง
นั่น
เดี๋ยวยับเป้า
เฮ้ย
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
มึงมาซิดอีหยังเบ็ดกูนี่ สากูนี่
อย่าสิขี้แพงหลาย
ก็เราที่เราสิให้ผมแค่สองตัวเอง
เพื่อนบ้านกันน่ะ
ตลอดเลย มึงตลอดเลย ยามกูไทแขกกูมา เขาอยากกิน มึงมาตลอดเนี่ย มึงเป็นหยัง
เอากะสิตกพอดีตัวให้กินน้ำ
เอ้ย ถูกบอกกันเนาะ
ได้ ได้ ป๋า ป๋า เดี๋ยวไปด่าอีกรอบนึงเด้อ มันบ่ได้เด้นี่ ลงไปด่าดู ลงไปด่า มันเป็นจังไดนี่
คนทงคนไทยนำกัน
มันบ่ได้เด้นี่ มาแต่ไส
มาทางไหน
มาทางไหนบ่
เอา ก็เพิ่นบอกว่าพามาตกปลา หนองเลี้ยงปลาไว้
มันจังไดนี่ มันจังไดนี่
ปลาหลาย มันหลายอยู่ มันเลี้ยง แล้วก็มาเฮ็ดจังซี่ มันหมายความว่าจังได มาพากันมาเฮ็ด
เอ้า ก็มาดามบอกว่าพามาตกปลาเนาะ
ยังบ่เซาเด้นี่ ยังบ่เซาตกอยู่
เอา ก็เพิ่นบอกว่าตกเลยบางทีเนาะ
ตกเลย มันบ่แม่นสามาดามเนี่ย
เอา สาป๋าเยี่ยม
เอา ก็มาดามให้ตกเลย เอาก่อน จะเครื่องโบกก่อน
สาเจ้าก็ซ้ำสา เออ ลาบ้านใกล้เรือนเคียง
แม่นพี่น้องกันเนาะ
แม่นบ่
เออ
โอ้ เจ้าเมาเหล้ามาล่อนบ่ได้ ได้ไป ตัวพ่อบ่ได้เด้นี่
ยังบ่ทันได้อยู่
เดี๋ยวๆ ตัวอยู่ตัวบ้านสวบอยู่
บ่ได้
สวบอยู่
สวบอยู่ โอ้ ตัวบางใหญ่ล่ะ สวบกบกับเลยล่ะ แต่
เอาเหล้ามาให้เรากิน เราว่าสิใจง่ายบ่ได้
เราเป็นคนใจง่ายค่ะเด้อ
เราบ่ได้ใจง่าย
สิดี
ว่าเดี๋ยวขึ้นจักสามสี่โตอยู่เด้ครับเนี่ย
ได้บ่สามสี่โต
ได้บ่นี่
สิสวบบ่เดี๋ยวนี้
ขอจักสองสามโตได้บ่นี่
เอาเป็นโลให้มันโหลด
โอ้ เอาเป็นโลเลยบ่
ให้เป็นโลเลยนะ
โอ้ เอา
จัดไป จัดไป
ซิดไปพุ่นได้ไหม
เออ
ซิดดีๆ
โอ้ ไกลๆ พุ่นเนาะ ไกลๆ พุ่นเนาะ โอ้
ให้มันรีบสวบเอา
คือว่าขี้ถี่เมื่อกี้
คือว่าขี้ถี่แท้เมื่อกี้
ฮะ
ป๋าคือว่าขี้ถี่ ว่าให้แค่ตัวเดียว
โอ้ย ไทบ้านเมืองเดียวกัน
เออ ไทบ้านเมืองเดียวกัน
อย่าไปเฮ็ดจังซี่ มันบ่แม่นแนว
เอาติ
กินโตนึงอยู่
บ่เป็นหยัง
เมื่อกี้นี่แม่
สิได้นะ
โอ้ โอเคครับ โอเค
ไปเอา
ขอบคุณครับ
เครื่องมาสูบเอา
สูบเอาได้บ่
เครื่องเลย
โอ้
เห็นบ่
ไปมาอุดร กินนำเขา นี่พอดีเขาสิกินนำเขา
คันซิดบ่ได้
เออ บ่ยาก
คันซิดบ่ได้ สูบได้บ่
สูบเลย สูบเลย
โอ้ เดี๋ยวไปเอาท่อพญานาคมาสูบ
เจ้าเสื้อข่อยยัง
เชื่อแล้ว เชื่อแล้ว
ไปก่อน
เออ เอา โอเค
เพื่อนในเด้อสนะ
เออ
ไปเฮาบ่ต้องซิดให้มันเมื่อย ไปเอาเครื่องดีกว่า
ไปเอาท่อพญานาคเขา ไป
เออ ไปมาสูบเลย
ไป ท่อพญานาค
ขอบคุณค่ะ